ครับ goodnewgarage นะครับ วันนี้พามาชมนะครับ Subaru XV นะครับ รุ่นนี้ครับเป็นโฉมปัจจุบันนะครับ ซึ่งคันนี้ครับเป็นรถมือเดียวเลยนะครับ วิ่งไม่เยอะมาก แล้วก็รถนะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับ เครื่อง 2,000 นะครับเขาเรียก 2.0 IP นะครับ รุ่นนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เครื่อง 2,000 ซีซี อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 13-14 โลลิตรนะครับ ถ้าวิ่งทางไกลนะครับ ถ้าในเมืองก็ประมาณสัก10 10หน่อยๆประมาณนี้ครับ รถสมรรถนะครับ ขับดีมากนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อ มีระบบ X Mode นะครับ กุญแจเป็น keyless แล้วก็เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวพามาชมภายในกันอีกทีนะครับ คันนี้ครับมันเป็นรถครอบครัวที่ใช้งานได้จริงนะผมว่า แล้วก็คุ้มราคานะครับ ซึ่งอันนี้ครับผมเปิดราคาไม่ได้แพงนะครับ น่าจะถูกที่สุดในตลาดนะครับ รถ 2018 นะครับ มือเดียว ผมตั้งไว้แค่ 499,000 บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ถ้าเครดิตดีนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้น 2.99 นะครับ ก็เดี๋ยวพามาลองชมรอบๆดูนะครับ คันนี้รถมือเดียวนะครับ ประวัติศูนย์นะครับ วิ่งมา 140,000 โลนะครับ คันนี้ครับจะเป็นตัวท็อปแล้วเนาะพวงมาลัยจะเป็น multi นะครับ ข้างนี้ปรับวิทยุนะครับ แล้วรับโทรศัพท์ได้ ยังมีปรับ info นะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็จะมี navi นะครับ แล้วเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ มันก็จะขึ้นที่หน้าปัดรถเราด้วย ดิฟไฟสูงนะครับ มันก็จะขึ้นด้วย นะครับแล้วก็จะมีค่าการใช้งานนะครับ ความเสถียรของรถนะ แล้วก็มีตัวอุณหภูมินะครับ oil temp อะไรนะครับ water temp นะครับ ก็จะมีค่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนาะ กี่กิโลลิตร คันนี้ประมาณ 10 กว่าโลลิตรนะครับ ถ้าใช้งานจริงๆ ก็จอจะเป็น Navigator นะครับ แอร์จะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะมีระบบนะครับ จะมี X Mode นะครับ X Mode เวลาทางลาดชันหรือทางขรุขระนะครับ แล้วก็มีทางขึ้นลาดชันตรงนี้จะเกียร์จะปรับให้นะครับ ส่วน X Mode เนี่ยมันจะกระจายแรงนะครับ เวลาเราไปทางตกหลุมตกบ่ออะไรพวกนี้ครับ มันจะช่วยให้การกระจายแรงของล้อผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็เบรกออโต้ เบรกได้ใช่ครับเบรกออโต้ปลดปรับลงได้นะครับเบรกเกียร์อัตโนมัตินะครับ ซึ่งเกียร์อัตโนมัติตัวนี้จะมี Tiptronic มี Tiptronic ตัวนี้ด้วยนะครับ ปรับเกียร์ได้ ครับ ก็สนใจลองมาชมได้นะครับ โชว์รูมผมอยู่ เกษตรนวมินทร์นะครับ goodnewgarage ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ